โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ทุกๆท่านเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Terraria นะผมนะคลิปนี้นะผมจะมาสอนนะผมวิธีการโหลด Terraria แบบของครบเลยนะครับผมนะเป็นแบบโอ้โหเป็น Terraria ที่แบบโอ้โหดีมากนะผมบอสทุกตัวถ้าคุณอยากสู้คุณก็สู้ได้นะโอเคผมจะพามาดูกันก่อนว่าของเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ของมีเยอะหรือครบทุกอย่างเลยนะหรืออาจจะไม่ทุกอย่างนะผมนะแต่ผมว่ามันครบทุกอย่างนะผมนะโอเค มานี่ก็จะเป็นแบบคล้ายเวอร์ชันล่าสุดเลยมั้งนะ ผมเดาน่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วผมแล้วก็ผมจะให้ลิงก์ไว้2ลิงก์นะผมลิงก์แรกจะเป็นของตัวเกมนี้สองจะเป็น OBB นะครับผม โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะผมนะคุณต้องมีแอป ES File Explorer นะผมนะโอเคงั้นผมขอตัดคลิปไปตอนเข้าแอปนะกันนะครับผมโอเค โอเคครับผมพอคุณโหลดลิงก์2ลิงก์อันนั้นมาแล้วนะคุณจะได้2อันนี้นะครับผมนี่ที่เป็นเครื่องหมายถูก2อันนี้นะครับผมนะก็ อันนี้คือจะเป็น OBB นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวเกมสามารถกดติดตั้งได้เลยนะผมแต่อย่าเพิ่งเข้าเกมนะโอเค ก็ให้เรากดค้างที่ตัว OBB นะครับผมนะแล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่นะผมกดเส้นทางปุ๊บ กดเข้าไปที่ Android นะครับผมนะ OBB นะครับแล้วก็กดตกลงได้เลยนะแต่ผมกดไปแล้วนะผมนะโอเคนะผมนะก็ ถ้าคุณอยากตรวจสอบว่ามันเข้าเครื่องคุณหรือไม่ให้กดเข้าไปที่ Android OBB นะผมถ้ามันเป็นรูปแบบ สัญลักษณ์อย่างนี้นะมันจะเป็นแบบรูป Terraria ใช่ไหมอย่างนี้นะคือคุณสามารถเข้าเล่นได้เลยนะผมนะโอเคก็จะมีแบบของครบแบบผมนะผมนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์นะผมให้เพื่อนๆท่านรู้นะผมนะก็ถ้าเป็นความรู้อะไรแต่ท่านทุกคนก็ต้อง นะผม Goodbye ครับผม